สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้แม่หมอได้ไพ่มาใหม่สำรับนี้ เรามาดูกันว่าไพ่อยากที่จะบอกอะไรกับคุณในวันนี้นะคะ ผ่านไพ่สำรับนี้นะ แต่แม่หมอจะอ่านพลังงานของคุณจากไพ่ทำขวัญ มาดูซิว่าพลังงานของใครที่จะเข้ามาชมคลิปในวันนี้ มาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงจักรวาลที่คอยดูแลคุณอยู่ในช่วงนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณ ในตอนนี้คุณได้หมายเลข22ปกปักรักษา แล้วก็หมายเลข27นะคะคำว่าพักผ่อนแม่หมอว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกดี คุณรู้สึกได้ผ่อนคลาย คุณรู้สึกเหมือนได้หันกลับมาเข้าใจตัวเองมากขึ้น หันกลับมาอยู่กับตัวเองได้ดียิ่งขึ้น คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองไม่ได้อยู่คนเดียว ตัวคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์รวมถึงจักรวาลที่คอยเข้าใจคุณอยู่คอยดูแลคุณอยู่ คุณรับรู้ได้ถึงพลังงานตรงนั้นนะคะแล้วมาดูเพิ่มเติมอีกหนึ่งใบนะคะ ปัญญา ปัญหาไม่ใช่ปัญญา หมายเลข 35 ตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาบางอย่างอยู่ ทีนี้พอไพ่ปัญหาเกิดขึ้นมาเนี่ย แต่ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า ถ้าเป็นในลักษณะของไพ่ที่ไพ่อยากจะสื่อก็คือว่า คุณอาจจะมีลูก หรืออาจจะมีคนรักอ่ะ ใครก็ได้อ่ะ เป็นลูกเป็นหลานเป็นใครก็ได้ที่เขายังเป็นเด็กที่ยังไร้เดียงสาอยู่แล้วคุณรู้สึกเป็นห่วงเขาในการใช้ชีวิต คุณรู้สึกว่าสิ่งนี้มันคือความทุกข์ของคุณเลยแหละ ด้วยความห่วง เขาอาจจะเป็นคนขับรถเร็ว เขาอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็ว โดยที่ไม่ได้ใช้สติมากพอ ด้วยความเป็นเด็กของเขาก็ได้นะ ในความรู้สึกตรงนี้ปัญหาของคุณ พลังงานของคุณมีปัญหาเกี่ยวกับลูกหลานบริวารก็ได้ในตอนนี้นะคะ ถ้าใช่ไปฟังกันต่อสิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีก ในพลังงานวันนี้นะคะ วันนี้แม่หมอตั้งกล้องแบบใกล้มากเลยเนาะ เพราะว่าอยากจะให้คุณเห็นไพ่สำรับนี้น่ารักมาก น่าจะเป็นพลังงานที่ดีนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณในวันนี้คะคุณได้หนึ่งไม้นะคะ King of Swords นะคะ ราชาถือดาบ Three of Wands สามไม้ แล้วก็อัศวินถือถ้วย Knight of Cups Five of Pentacles สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณในวันนี้ คุณกำลังเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะด้วย มีความรู้สึกว่าคุณทำมันได้ดี แล้วคุณก็คิดแน่วแน่แล้วว่าคุณจะต้องทำสิ่งนี้ มันคือความสามารถที่ คุณอยากจะทำมันให้มากขึ้นกว่าเดิม ด้วยสติปัญญาของคุณ คุณสามารถทำมันมากกว่า ที่คุณทำอยู่มันเหมือนจะเป็นงานอีกงานนึงหรือเปล่านะ เริ่มทำงานเสริม เริ่มทำสิ่งที่รักควบคู่ไปกับงานประจำก็ได้ แล้วคุณรู้สึกดีมากๆ คุณรู้สึกดี คุณรู้สึกมีความสุขกับเรื่องนี้ แต่มันมีปัญหาเกิดขึ้น คือ5เหรียญน่ะ 5เหรียญกับตรงเนี้ย คุณน่าจะมีปัญหาในใจเกี่ยวกับ คน แม่หมอมองว่าเป็นบุคคลที่คุณเป็นห่วง ที่คุณรู้สึกเป็นห่วงการใช้ชีวิตของเขาอะ การงานของคุณ ความคิดของคุณ การกระทำของคุณ มันก็คือตอนนี้มันราบรื่น ตอนนี้มันไปได้สวย มันไปได้ดี ชีวิตก็มีความสุขด้วยตามอัตภาพของคุณนั่นแหละ มีความรู้สึกว่ามันเหมาะเจาะ มันดูดีแล้ว แต่บังเอิญมันมีปัญหาเกิดขึ้น 5เหรียญคือปัญหาความ เขาเรียกว่าอุปสรรค อุปสรรคปัญหาบางอย่างที่ทำให้อารมณ์ของคุณมัน drop ลงไป อาจจะเป็น feel ในอารมณ์การทำงาน แต่ดันมาเจอปัญหา ทางด้านบุคคล ทางด้านคน บางคนที่คุณรักนี่แหละ เขาอาจจะใช้จ่ายเงินหรือเปล่า ไม่หมอไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นอุปสรรคทางด้านการที่จะต้องหาเงินให้เขาด้วย อะไรแบบนี้ คอย support เขา ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นกลไกที่มันเหมือนคุณติดอยู่แค่เรื่องเดียวเรื่องนี้ แต่เรื่องอื่นคุณโอเคหมดทุกอย่าง คุณมีปัญหากับ เด็กดื้อหรือเปล่า <laughs> กับเด็กดื้อหรือเปล่า เพราะว่าใบนี้ก็แบบ ประมาณว่าดื้อๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคและปัญหาในชีวิตเลยก็ว่าได้ ในตอนนี้นะ ในตอนนี้ แล้วไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ The Moon ความ The Moon คืออารมณ์ความรู้สึกที่ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ ยังมีความกังวล ใช่ จริงๆด้วย มันเป็นปัญหาจริงๆ การได้ มีปากเสียงอะ ได้ทะเลาะเลยแหละ พูดง่ายๆนะ ด้วยความคิดที่ คุณก็มีความคิดมีตรรกะ ความถูกต้องของคุณอยู่ เป็นใหญ่เลยเหมือนกัน ส่วนเขาก็อาจจะเป็นความคิดที่ไม่ได้ มีตรรกะอะไร แต่มันเป็นความคึกคะนอง หรือเป็นความที่เขายังไร้เดียงสา ยังอ่อนต่อโลก หรือเขายังมีประสบการณ์การใช้ชีวิตค่อนข้างน้อย ตอนนี้เขาก็ใช้แค่อารมณ์ ในการโต้เถียงกับคุณ หรือในการสร้างปัญหาโดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ แต่เรื่องนี้มันก็ทำให้คุณ มีความรู้สึก ไม่ดี มีความรู้สึกว่ามันไม่สดชื่นในหัวใจเลย แล้วก็ The Devil เนี่ยมันเป็นอะไรที่เอาออกจากหัวไม่ได้ทำไมลืมไม่ได้ทำไมปัญหาเรื่องนี้มันถึงจะต้องมาไขว้กันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเห็นไหม ไพ่อยากจะบอกเลยมีการถกเถียง5ดาบ5ไม้เนี่ยเป็นปัญหาอยู่ แล้วก็ Four of Swords แต่ทำอะไรไม่ได้อะ ทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องปล่อยวางนะไพ่อยากจะบอกว่ามันเกี่ยวกับ ความรู้สึก ของคุณ ด้าน เอาตรงๆ Devil ก็คือด้านมืด กิเลส ต่างทั้งสองฝ่าย มันเป็นกิเลสของในใจทั้งสองฝ่ายถ้าคุณมีปัญหาประเด็นมีปัญหาแน่นอนอ่ะคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้มีปัญหาแน่นอนมีปัญหากับบุคคลอื่นแน่นอนบุคคลรอบข้างหรือคนรักคนในครอบครัวหรือใครก็ได้ที่เป็นประเด็นกับคุณอยู่ทำให้คุณทุกข์ใจทำให้คุณว่าอยากเอาชนะเขาพูดง่ายๆเขาก็คงอยากเอาชนะต่างคนต่างอยากเอาชนะซึ่งกันและกันน่ะจนทำให้เสียสุขภาพแม่หมอมองเลยทำให้คุณเสียสุขภาพ เสียพลังงานไปเยอะเลยกับเรื่องตรงนี้ นะคะ ใต้สำรับเป็น The Hierophant ใต้สำรับอยากจะบ่งบอกเลยนะว่าคุณศึกษามาเยอะนี่คุณมีความรู้คุณมีครูบาอาจารย์มาเยอะอย่าลืมตรงนี้อย่าลืมครูบาอาจารย์ที่เขาคอยสั่งสอนเห็นไหม Hierophant กับ Hermit อะบ่งบอกได้เลยว่าอย่าลืมว่าคุณเป็นคนที่มีปัญญา คุณเป็นคนที่ศึกษาตัวเองมาระยะหนึ่งอะ มาระยะหนึ่งแล้วล่ะแต่บังเอิญตอนนี้มันถูก Devil อะครอบงำอยู่เพราะคุณรู้สึกว่าคนอื่นไม่ดีเนี่ยคนที่มีเป็นประเด็นกับคุณอ่ะคุณรู้สึกว่าเขาสร้างปัญหาให้กับคุณอ่ะ ใต้สำรับอยากจะบ่งบอกว่า อย่าลืมคำสอน อย่าลืมการที่คุณปฏิบัติคุณรู้แล้วว่าควรปฏิบัติแบบไหนแต่คุณยังละทิ้งไม่ได้คุณยังจับ เอาความถูกต้องอ่ะ บางทีมันถูกมันก็ถูกของเรานี่แหละ แต่มันไม่ถูกของเขามันก็เลยเป็นประเด็นกันเกิดขึ้น ไอเราก็คิดว่ามันถูก เพราะเรามีประสบการณ์มากกว่า เราก็อยากให้เนี่ย justice เราก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาลงตัวที่สุด เพราะคุณอาจจะเป็นห่วงเขาคุณอาจจะรู้สึกดีกับเขาก็ได้อยากที่จะให้เขาเป็นคนดีอะไรแบบนี้นะคะอยากที่จะให้เขามีชีวิตที่มั่นคงเป็นคนดีมากๆในสายตาของคุณไม่สร้างปัญหาให้กับคุณแบบนี้ และจะทำยังไงได้ในปัญหาในครั้งนี้ แม่หมอจะให้ไพ่ช่วยแนะนำปัญหาในครั้งนี้ ว่าจะหาทางออกได้อย่างไรนะคะไพ่สำรับนี้ของแม่หมอ เจองานหนักเลย <laughs> วันนี้เจองานหนัก สำหรับไพ่เลยว่าเจอประเด็นเกิดขึ้น ทีนี้ ไพ่ต้องแสดงศักยภาพแล้วล่ะว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไร อยากจะหาทางออกให้กับปัญหาในครั้งนี้ให้กับคุณได้อย่างไร King of Pentacles ราชาถือเหรียญผู้หนักแน่นมั่นคงผู้เงียบขรึมและนิ่งเฉย Two of Wands ดูสิ Nine of Pentacles Nine of Pentacles Queen of Wands Knight of Swords สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำทางออก ให้กับคุณในครั้งนี้นะ ใต้สำรับเป็น Nine of Wands Nine of Wands ก็บ่งบอกถึงว่าคุณก็เจอมาเยอะแล้วนี่ ปัญหาหลากหลายมากๆ มันไม่ใช่แค่ปัญหาในวันนี้ ปัญหาครั้งนี้ ปัญหาต่างๆ นานาในชีวิตของคุณ คุณผ่านมันมาแล้ว คุณผ่านการเหน็ดเหนื่อยในการแก้ไขปัญหามาแล้ว ในวันนี้คุณอาจจะติดกับดักของอารมณ์บางอย่างของความถูกต้อง ความยุติธรรมที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้น อยากให้ทุกอย่างมันดี อยากให้ทุกอย่างมันลงตัวตามที่คุณปรารถนา แต่พอมันไม่ได้เป็นจุด มันไม่ได้อยู่ในจุดจุดนั้น ไม่ได้อยู่ในจุดที่คุณปรารถนา มันก็ทำให้คุณเกิดทุกข์ ไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณเป็นราชาถือเหรียญน่ะ เป็นคนที่หนักแน่นมั่นคง อยู่แบบ นิ่งๆ อยู่แบบนิ่งๆ แบบเขาเรียกว่า นิ่งแบบมีบารมีอ่ะ แม่หมอจะพูดยังไงเนาะ ให้เป็นภาษาที่แบบว่าคุณอยู่แบบนิ่งๆอ่ะ เขาจะเกรงใจคุณไปเองอ่ะ คุณไม่ต้องพูดอะไร คุณไม่ต้องให้เขาได้เรียนรู้ชีวิตของเขา ไม่ว่าเขาจะถูกผิดนะ จริงๆ ถ้าเราเป็นห่วงใครสักคนหรือว่าลูกหลานหรืออะไรเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเขา ยังต้องได้รับประสบการณ์เหมือนเราเมื่อก่อน ตัวเราเองเมื่อก่อนเราก็ไม่ค่อยฟังผู้ใหญ่ เรามีความรู้สึกว่าเรามีความมั่นใจ สิ่งที่เราคิด ส่วนใหญ่เราก็จะอิงไปทางความเชื่อมั่นในตัวเองสมัยก่อนมากๆ คิดว่ามันถูกต้องแล้ว แล้วก็บางคนก็อาจจะอิงไปทางเพื่อนฝูง อิงไปทางสังคมที่เขาอยู่ สังคมที่เขาเจออยู่ในตอนนี้ ก็คือประสบการณ์เขายังน้อย ถ้าคุณคิดว่าเขายังต้อง มีประสบการณ์หรือมีอะไรที่จะต้อง มองไปอีกไกลๆอ่ะ คุณจะปล่อยวางได้ คุณจะปล่อยวางได้เหมือนกับ9เหรียญ คือการที่ ก็ไม่ค่อยสน ต้องปล่อยอ่ะ แล้วก็อยู่หันกลับมาอยู่กับตัวเอง หันกลับมามีความสุขการใช้ชีวิตของเราให้ดี ส่งพลังงานดีๆของเราดีกว่า สร้างพลังงานดีๆของตัวคุณดีกว่า มุ่งมั่นหาความมั่นคงในชีวิต มากกว่าที่จะไป ควบคุมสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็อย่าใจร้อน อย่าใจร้อน ทุกสิ่งทุกอย่าง จริงๆความใจร้อนน่ะ มันแม่หมอมองว่ามันก็มีผลเสียตรงที่เราคุมสติหรือคำพูดของเราไม่ได้ช่วงนั้นน่ะ เราจะไปตามอารมณ์ของเราเลย จริงๆไพ่อยากจะบอกว่าคุณเป็นราชาถือเหรียญคุณเป็นราชินีถือไม้เนี่ย คือคนที่สามารถคุมสถานการณ์ได้ทุกอย่างนะ แล้วก็ปัญหาและอุปสรรคต่างๆนะคุณอย่าคิดว่าตรงนี้มันเป็นปัญหาที่ใหญ่สำหรับคุณมันไม่ใช่เลยคุณผ่านมาเยอะมากๆแล้วทุกปัญหาในชีวิตเพียงแค่ให้คุณมองด้วยความเข้าใจว่าอนาคตข้างหน้ายังอีกไกล เราอาจจะยังมองไม่เห็นอนาคตแล้วเราก็อย่าไปคาดหวังอะไรเกี่ยวกับอนาคตการที่เราทำอะไรในทุกวันนี้ถึงแม้ จะเกี่ยวกับประเด็นที่มีกับคนเนี่ยนะ เกี่ยวกับประเด็นเนี้ยคุณก็ต้องปล่อยวางกับประเด็นนี้ไปซะ หันกลับมาอยู่กับตัวเองหันกลับมาดูแลตัวเองหันกลับมาใส่ใจความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ทำในสิ่งที่คุณต้องการในใจลึกๆจริงๆอ่ะจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ไม่อยากสุงสิงอะไรกับใครคุณเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่เยอะอ่ะ ดังนั้นบางทีบางอย่างอ่ะเรายังใช้ชีวิตแบบ ปุถุชนอ่ะปุถุชนธรรมดาฆราวาสถ้าไม่ได้เกี่ยวกับศาสนานะก็จะเป็นเราก็ยังใช้ชีวิตของเราปกติธรรมดาเนี่ยแหละ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือคุณเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วแต่พอทีนี้ใช้ชีวิตปกติมันก็ต้องมีครอบครัวใช่ไหมต้องมีคนที่มาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมดังนั้นตรงนี้แหละมันก็อาจจะเป็น ปัจจัยหรือ อาจจะมีเหตุให้ต้อง ต่อสู้กับความคิด ให้ต้องได้เรียนรู้อารมณ์เรียนรู้ การใช้ชีวิตว่าถ้าเราเจอในลักษณะแบบนี้เราจะผ่านมันไปได้ยังไง อย่าทำให้จุดนี้มาเป็นปัญหาเพราะว่าถ้าคุณทำให้เขามีปัญหาคุณส่งพลังงานว่าเขามีปัญหา คุณส่งออกไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นพลังงานที่ตัวเขาเองจะสร้างปัญหาให้กับคุณอยู่เสมอๆดังนั้นแม่หมอมองว่าไพ่อยากที่จะแนะนำก็คือ คุณจะต้องไม่ส่งพลังงานว่าเขามีปัญหา บางครั้งมันก็เหมือนกับการปล่อยวางอ่ะ บางทีเรารักมากจนเราต้องปล่อยวาง เราคอย support เขาเราไม่ได้ตามอกตามใจอะไรเขาแต่เราให้เขาได้เรียนรู้ชีวิตไป คนทุกคนมีอิสระทางด้านความคิดแม้กระทั่งลูกแม้กระทั่งหลานแม้กระทั่งคนที่เราคิดว่าเราหวังดีกับเขา ลูกน้องหรือใครก็ตาม เขามี อิสระทางด้านความคิดเราบังคับใครไม่ได้เลยจริงๆ เพราะถ้ายิ่งบังคับเรายิ่งส่งพลังงานที่รู้สึกว่า เราต้องการให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้โดยที่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้เข้าใจเขาเลยก็ได้แต่เราอยากที่จะให้เขาเข้าใจเราฝ่ายเดียว เราอยากจะให้เข้าใจเขาว่า เอ้ย เราอยากจะให้เขาเข้าใจเราว่าเราหวังดีนะ ที่เราพูดเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่ดีนะ เธอต้องทำแบบนี้แบบนี้ ทีนี้มันเกิดปัญหาเกิดขึ้น ถ้าเขาไม่ได้เห็นในทางเดียวกับเรา มันจะเป็นปัญหา ดังนั้นจะต้อง หันมาอยู่กับตัวเองดีกว่า หันมา สร้าง passion หันมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักดีกว่า เพราะตอนนี้โอกาสที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก โอกาสที่คุณจะมี เขาเรียกว่าความสำเร็จทางด้านการเงินการงานค่อนข้างดี โฟกัสที่เรื่องนั้นดีกว่า จะประสบความสำเร็จได้มากกว่า แล้วอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้น เพราะพลังงานตรงนั้นมันก็จะเข้ามาหาคุณได้ง่าย พลังงานแห่งความสำเร็จ พลังงานในสิ่งที่คุณรอคอยในอาจจะเป็นงานเสริมอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณอยากทำอีกงานหนึ่งที่แม่หมอบอกไปนะ ก็คือการที่เราจะต้องโฟกัสสิ่งเรื่องของเรามากกว่า นะคะ จะต้องโฟกัสเรื่องนี้มากกว่า แล้วอยากจะให้ไพ่ช่วยบอกอะไรอีกสัก3ใบก่อนที่จะไป Oracle ปิด คลิปในวันนี้นะคะ Page of Pentacles วางแผนการใช้ชีวิต ดีกว่านะ Nine of Wands นะเป็นพลังงานของการมุ่งมั่นมี passion ในการทำงานของคุณ แล้วก็ Two of Swords คือการตัดสินใจให้ได้ว่ามันเราควรที่จะออกมาจากจุดนั้นดีไหม เราควรที่จะไม่ต้องทุกข์ต้องเครียดเรื่องพวกนี้ดีไหม ก็ต้องปล่อยให้เป็นกลไก ใต้สำรับเป็น Hangman คือการรอคอย วันหนึ่งเขาคงรู้ วันหนึ่งสถานการณ์มันคงดีขึ้น ตอนนี้หันมาโฟกัสที่พลังงานตัวเองดีกว่า ในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ พลังงานของคุณ กำลังจะประสบความสำเร็จ ในบางเรื่อง ในสิ่งที่คุณอาจจะรอคอยมาเนิ่นนานแล้ว แล้วตรงนี้จะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ทางด้านการเงินด้วย ที่แม่หมอเห็นนะ อาจจะตอบโจทย์ทางด้านการเงินด้วย แล้วก็ขอให้ไพ่ Oracle สำหรับนี้นะคะสำหรับทำขวัญแนะนำเพิ่มเติม3ใบ สัมผัสได้ คุณรู้นะ เนี่ย ด้านมืด ขาวกับดำ หยินหยาง คุณสัมผัสได้ว่า ตอนนี้คุณเริ่ม คุณฟังไปฟังมา คุณอาจจะรู้ว่า มันก็แค่ส่วนหนึ่งในความคิดของเราที่มันเป็นกิเลส มันเป็น ด้านมืด มันเป็นความต้องการที่เราอยากได้ ให้ผู้อื่นทำให้เราสบายใจอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องชั่ง ก็ต้องดูว่า ก็ พูดง่ายๆว่าอะไรที่เราควบคุมไม่ได้อะเราก็ต้องปล่อยวางนะคะ อะไรที่ควบคุมไม่ได้เราต้องปล่อยวาง เพราะคุณรู้สึกได้เลย คุณจะต้องสัมผัสกับอารมณ์ตัวเองได้ ถึงแม้คุณจะรู้ว่าอนาคตเขาจะเป็นยังไงอะไรยังไง บางทีอะโชคชะตาแต่ละคนเราไม่รู้ได้เลยว่า ว่าเขาจะต้องมาเจอโชคชะตาอะไรบ้างเหมือนชีวิตเราอะโชคชะตาของพวกคุณก็ต้องเจอมาหนักทั้งๆที่พ่อแม่ก็เขาก็อยากให้เราไปในทางที่ดีนั่นแหละแต่บังเอิญน่ะถ้าไม่เจอกับตัวเองอะเราจะไม่รู้เลยเขาพยายามบอกเรามาแค่ไหนเราก็ไม่เข้าใจจนกว่าเราจะไปเจอสถานการณ์นั้นด้วยตัวเองแล้วให้สัมผัส ได้ด้วยตัวพวกเขาเองด้วยนะคะ แล้วก็ความยุติธรรมอย่างที่บอกไป สักวันหนึ่งอ่ะคุณไม่ต้องห่วงทำดีได้ดี ทำดีได้ดีแน่นอน ทำดีถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะทำอะไรสักอย่างให้มันรู้สึกมันโอเคอยากที่ให้เขามองเห็นอยากที่จะให้ความดีเนี่ยมันบังเกิดผลหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันยังไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ในตอนนี้ให้คุณศรัทธาและให้คุณมั่นใจไว้เลยยังไงซะให้คุณเพิ่มเติม สิ่งที่คุณทำดีเนี่ยทำไปตลอด ขอให้เป็นสิ่งที่จรรโลงใจขอให้เป็นสิ่งที่มีความสุขสำหรับตัวคุณให้มันเป็นพลังงานที่ดีจริงๆอ่ะมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วความใหญ่ขึ้นของพลังงานที่ดีอ่ะ จะเป็นการที่เอาชนะต่อปัญหาทุกอย่างได้ เอาชนะต่ออุปสรรคต่างๆนานาได้ทั้งหมดเลยแล้วก็อีกหนึ่งใบนะคะ อีกหนึ่งใบ ปกปิด ก็คือ บางเรื่องอ่ะเราไม่ต้องพูดก็ได้บางเรื่องที่เรารู้อ่ะไพ่อยากจะบอกแบบนั้นนะมันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์บางทีเรารู้อะไรแล้วเราพูดออกไปเลยเพราะเราหวังดีอ่ะแต่มันกลับเป็นปัญหาหรือว่าเป็น feedback กลับมาที่ต้องทำให้เราต้องปวดหัว นะแบบนั้นถ้าว่าไม่ต้อง ถ้าว่าเก็บไว้เป็นความลับว่าวันหนึ่งอ่ะค่อยเอาออกมาใช้แต่คุณต้องดูสถานการณ์ให้ดีว่าควรที่จะบอกเลยไหมหรือควรที่จะพูดเลยไหม อะไรที่ควรที่จะเก็บไว้ก่อนก็เก็บไว้นะคะ ก็เป็นประมาณเท่านี้สำหรับพลังงานของคุณในวันนี้เจอหนักพอสมควรเจอหนักใน เขาเรียกว่าเจอหนักในอารมณ์ ก็ไม่ใช่ปัญหาชีวิตมากมายแต่ว่าเป็นปัญหาการมีการจุกจิกกวนใจอยู่บ้างตรงนี้น่าจะแก้ได้ง่ายเท่าที่เราถอนความรู้สึกตัวนั้นออกมาไม่ได้ว่าเลิกห่วงใยเขาทิ้งเขาอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณทิ้งเขาไม่ได้เลิก มันไม่ใช่แบบนั้นคือแต่เราให้เขาได้ใช้ชีวิตในตัวเขาเองเราก็คอย support เขาข้างหลังเอา คอยดูเขาให้เขาได้ใช้ชีวิตได้ให้เขาได้มีประสบการณ์ให้เขาได้เรียนรู้ถูกผิดด้วยตัวเขาเองให้เขาได้สัมผัสว่าสิ่งนี้มันถูกนะสิ่งนี้มันผิดนะนี่มันเป็นอย่างนี้นะหนูถึงทุกข์คุณถึงทุกข์อะไรต้องบอกเขาแบบนั้นนี่แหละที่ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่อยๆค่อยๆบอกไปแต่การที่จะบอกเขาก็ไม่ใช่เป็นการซ้ำเติมด้วยนะแม่หมอจะบอกไม่ใช่เป็นการซ้ำเติมแต่พูดให้เขาเห็นถึง เหตุและผลอย่างนี้มากกว่า ก็สำหรับวันนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากชมคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะขอบคุณมากค่ะ